สวัสดีครับ ม้วน อันยองม้วน เออ มาครับมื้อนี้ สุขสันต์วันหยุดครับพี่น้อง
เอาไร่เดียวพอเลย มันมีน้ำตกเลย
ข้าวเจ้าบาทก็คือ
ผัก 10 บาท
เก็บอยู่เด้อ
กินหมูกระทะ
ก็ได้
นั่น มึงมันย่างกับฮู้
อิหยังกับหมูย่าง
ตัดไปกับมึงอ่ะ
มื้อนี้ก็วันหยุด พากันมาเที่ยวน้ำตก บรรยากาศก็เย็นสบายพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นัวๆ
야, 저기 가서, 야, 고추 좀 따와, 고추.
아이, 하지 마. 개.
아이, 괜찮아.
개 안 돼.
아니, 괜찮아.
에이, 하지 마, 하지 마.
아니, 신랑 갔다 왔어.
아이,
아, 서울이.
하지 마.
신랑 갔다 왔어, 임마, 괜찮아.
알아요, 이거 하지 마.
먹으면 안 돼. 뭐, 씨, 겁내갖고. 겁내. 아니야.
หมูย่างนะครับพี่น้อง
개 겁내갖고, 씨. 또 잘랐나, 다.
เฮ้ย ย่างหมู แม่นหมูย่างดอก คนย่างหมู
야, 너 뭐 먹어? ไปคิดถ่ายรูปเลยเด้อ
เอา ป้า ป้า หนึ่ง สอง สาม
안녕. สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เอา เบิ่งครับ ห่อหมูใส่
พ่อใหญ่นี่ขับรถคือกินเหล้าได้
일로 와, 일로 와. 일로 와, 이거 먹어.
ครับบ่
일로 와. บ่เป็นหยังดอก
이런 데 오면 그냥 막 먹는 거야. 빨리 와. 빨리 와.
เข้ามา เข้ามา
กินย่างหมู
พันพักอันไหน เออ ย่างนั่น
น้ำกะไหลครับ น้ำตกครับ
빨리 와, 임마. 아, 나 먹어, 진짜.
มา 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 อ๋อ
이 새끼들 오면 막.
น้องข้าวรั่วถอดเลยนี่เรื่องหัวนอกนั่น
แค่มือ
แม่เขาหายายกิน
아, 잘라서 진짜 먹지 말고, 진짜. 이 새끼는 진짜.
똥도 먹어가면서 잘라야지요.
ไว้จังละ30,000
เย็นสบายพี่น้องเอ้ยน้ำบรรยากาศน้ำเมื่อนี้ก็พากันมาสังสรรค์ปิกนิกก็งุ้มบักหอยนะพี่น้องเกิดยังก็บักหอยนี่คล้ายๆบักหน่วยยังทีแหละหน่วยบักหอยคล้ายๆบักหอยอันหอยขั้นบ้านเฮาแต่อยู่นี่เขากินกันนะพี่น้องแซ่บเขาว่า
มันยากแล้ว
ก็ได้ปลาอยู่ 3-4 ตัวหอยมันหยุดสุดหันษาก็ว่าปาร์ตี้
เรากินมาทายลูกแก้วเราดิไม่แน่มันยังเขาร้อนเหรอ
เอากับแก้มค่ะ
ใช่
กับแก้มกับแก้มกับแก้ม
ใช้แก้วเรา
เดี๋ยวแก้วเรา
ไอ้กับน้องมันยก
ทำจะมียอ
เอาคุณได้ปลาซิวมันจะใส่อีก
เอาใส่เอาใส่
เอาใส่คนเอาใส่
이런 재미예요, 재미.
มันยอ
이런 재미, 재미요.
상추 좀 어떻게 올려봐요, 그 상추.
โอ้ยบ่วงหาเลยม่วนบักสุดยอดเลยพี่น้องก็มารถสองคันมื้อนี้
เอาแม่
덜어, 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 덜어.
ไปห้อง
이거 맛있다, 이거.
อย่าดื่มเด้อเอาไว้ถ้ากินมาม่าต่อ
ล่างไปใส่มา
อันมื้อนี้ก็อย่าดื่มมันมีประโยชน์เยอะ
เสียบได้
ครับอึด
แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวก็ว่า
ขาวว่าทั้งหัว야, 밥도 좀 털어달려 줘라. 밥.
เขาเอามาไว้
꺼라고.
ใส่กินแล้ว
이거 봐. 아들, 이거 봐.
ไม่พริกบอก
พริกบอกมายังไงใส่
나-
เอาแบ่งเขาไปเท่านั้นกินไปแล้วก็ต้มมาม่าอีกนิดกินต้มมาม่าอีก
เดี๋ยวมันทำ
นี่ปลาน้อยเนี่ย
กินหมูแล้วต้มมาม่าใส่อีก
뭐야, 생선.
เอามามา
อุ้ยฉันตาย
กินข้าวปลาบรรยากาศ
ใส่มากระจาย
ปล่อยมัน
ใส่คนเอาขึ้นมา
ปล่อยมันปล่อยมันบังนึง
เฮ้ย
ตกใจ
มันสิมื่น
โอ้ยเขาเซียนแล้วเขาเซียนแล้วเขามาดู
너 애기 안 볼래?
อันนี้ก็สิเอาแตะเบียร์
안 먹고 하잖아. 이따 봐.
애기 봐야지 안 먹으면.
하잖아. 이렇게 사람 많아.
에이 자기 동생
아 이쪽은 주지 않는데 동생 이거 이거 비싸.
와이프한테 챙기라고 그래.
그러니까 아니,
아이프 아홉 거 챙기라고. 돈. 야, 네 아빠는 술 안 주냐?
บอกจะขอเปลี่ยนง่ายก็แล้ว
เป็นยังไงคุณสมบัติเขาอะนะ
야, 이건 너 거야.
เอาเบาคิดนะ
บ่คิดยื้อเด้อ ไปยื้อบ่ถึง
ถ้าแต่วิดีโออยู่นั่นละห้องแหง
ก็มียื้อเอา
บางทีเรากินเบียร์หรอกบางทีไม่เราเนี่ยไม่เราเนี่ยฟังเนี่ย
강계나 집어던지만 저 삼촌들 술 없다.
ล่มเนี่ยควรเอาพังมาทางนี้เนี่ยไม่ไปน้ำเนี่ย
บ่เอาไว้น่ะเราก็ยื้อเอา
บ่
맛있어, 에피.
มาหาที่มา
มันเดี๋ยวเอาเบียร์ไปใส่นั่นเดี๋ยวเนี่ยไปก็กินเหล้าให้เบิร์ดเอาขวดไปให้น้องเลย
ตัวใหญ่เลยมันจะเมือนแตกกระไล่แก้วล่ม
เอาแก้วเอาแก้ว
เอากระป๋องเบียร์นะ
한번 물리긴 하지.
เอาแก้ว
น้ำพักเนี่ยกระแซบเนาะ
หาแนวไปใส่น้
น้ำพักเนี่ยกระแซบเนาะ
แซ่บคันคือโซ่แซ่บบ่ได้โลดมันหมดแล้ว
야, 빨리 와. 고기 없어.
괜찮아. 안 먹고. 먹고 싶어 봐. 봐봐. 괜찮아.
จาง
아들. 한결이 데려다가 안 먹을 거면 애기 봐 그리고.
괜찮아. 여기 사람 많아. 이좀 봐봐.
ลงซอยแค่นั้น
มันก็สุดยอดบรรยากาศละพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำตก น้อยๆ
야, 이거 먹고.
อากาศเย็นๆมาเล่นน้ำ
โอ้ยเห็นเราหลายแล้ว
술 가져와. 야, 술 가져와.
หาม
เอาลงมา
บ่เอาเสียไว้นี่เด้อเด้อ
ไว้
คือเอาแล้วก็พัก
เด็ดเด้อเข้ามาแล้ว
ย่างหมูแล้วก็มีผัก
บ่คิดมาเด้อบ่คิด
มีกิมจิเนี่ย
와이프 보고
นี่
그거 먹으려면 여기 갖고 와서 구라 그래.
김치.
이렇게 이렇게 고.
ย่างหมู
고 여기다가.
ไก่ KFC บ่ยำผักสลัด
มีอันยูทูบบ่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
너.
มากันหลายทั้งผู้สาวมีแต่ผู้สาวมีแต่ผู้บ่าวกันมาว่าแต่ดี
จะคาราโอเกะป่ะ เอา
ขอบคุณครับ ก็มีสังสรรค์กินเบียร์กินเหล้ากันนะครับ วันหยุดไม่มีหยังหลาย
ใช่ยังไง
อีกจักหน้อยก็เล่นไพ่กันอีกเว้ย
เฮ้ยอันนั้นจะออกซื้อ
บ่เป็นหยัง การเล่น
เขาเรียกที่สไตล์
มีทุกประเทศครับ ประเทศไหนว่ามีการเล่นเนี่ยมาเหยียบปากผมรวดผมไปหลายประเทศแล้วผมว่ามันก็
เขาจะเมารถทัวร์มาดิ
มีเบิด
เขาเมารถทัวร์มาดิ
หัวโลงใหญ่
같이 시비가 오면
ว่าประเทศไหนว่ามีการเล่นเนี่ยมาการพนันเนี่ย
잘 보면 돼. 아빠 나도 좀 데리고 가주세요. 그러면
นึกเอาครอบจะบ่
มันก็แล้วแต่ประเทศไหนเล่นการพนันจากไหนเนาะพี่น้องเอ้ยก็ว่าม่วนม่วนไปท่านละ
ชอบกันเชื่อจนกระทั่งเมื่อวาน
เมืองกันยาวๆไปพี่น้องการกิน
ทาน ซ่อนเลย
แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศ
อันที่ว่าไป เวย เขาโจมตีแล้วก็พ่น
เมื่อพี่น้อง
ที่ตามที่ล่างหรือในความ
ล้อมด้วยภูเขามีนะภูเขาหลายเลยพี่น้องแถวประเทศนี่ บรรยากาศมันก็ เป็นตาเที่ยวอยู่ครับผู้ใดจะมาเที่ยวก็มาเด้อ ถ้าอยากมา เด่นน้ำนี่ก็ ติดต่อได้เด้อพี่น้อง บ่ไกล40 กิโลขี่รถมา
อย่ามาแล้วเปิดอันให้อันเบียร์ให้น้ำให้มึงกินน่ะ
บรรยากาศ รอบข้าง อากาศร่มรื่น เย็นสบายพี่น้อง
เออมาย่างตับไก่วันนี้โอ้ยพักไปไหน กระดึงตีย่ำย่างตับไก่อะไรมันมูดอกมันไปใส่ตับไก่อะไรมันแย่ โอ้ยเรื่องทำร่องเลยดิ เรื่องทำร่องเลย
โอ้ย
อ๋อ
ขอโทษขอไปเลยพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมามื้อนี้
มีแต่อ้ายมีแต่อ้ายอัน ถึงเฮือนกับเพื่อนเรือโดน
너 도망가니
เออบรรยากาศการกินนี่พี่น้องม่วนนี่หลีเด้ครับพี่วันหยุดเนี่ย
3 ปี
บ่ได้สีอ้ายถ้าไปเลยน้ำ
ไอ้คนถ้าไปเราไปนั่งเมาเขาไปเรียนเอง วันนี้ไอ้หนุ่มนั่งกลับบ้าน
ไอ้หนุ่มถึงตีบอกว่าเนี่ย
ทั้งตีทั้งน้ำตาให้เนาะ
กูเรียนว่าถึงตีกูไปนั่ง
นะสมัยพี่น้องเอ้ย ขอ
ได้เนาะ2-3 ขวบ
จบคลิปสมัยเลยพี่น้อง
ทานเล่นน้ำ
สวัสดีครับ